กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เบิดเปลือเด้อขะน้อยเด้อ <coughs> เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ปู่นาคปล่อยต่องวด แต่ก่อนอื่นเกิดมหัศจรรย์ขึ้นพี่น้อง ปู่นาค พี่น้องคือสิจำได้อยู่ ปู่นาคปล่อยเลขตัวเดียวงวดวันหนึ่งหั่น 16/6/66 ปู่นาคปล่อย 74 ล่าง บ่ออกพี่น้อง มันบ่ออก แต่ว่าปู่นาคก็เลยได้ลอตเตอรี่ 874 เลขท้าย 3 ตัว 10 ใบพี่น้อง ก็ได้ส่งเงินส่งคำไปให้ทั้งอาจารย์พยัคฆ์กับลูกแพร ได้นำพิซซ่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปถวายน้องกุมาร บัดนี้ขอเลขกุมารอยู่ดีๆ ลูกแพรจุดธูป บังเอิญว่ามันตรงกับเลขปู่นาคที่สิบอกที่สิปล่อยต่อไป ให้พี่น้องป้องปายคอยติดตามลงไปว่า วันที่ 1/7/66 นี่ ปู่นาคสิปล่อยตัวใด ให้ไปเบิ่งคลิปทั้งท้ายๆ แล้วก็เบิ่งไป ยำให้แหลกแตกให้ถี่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ด้วยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ มาเบิ่งกุมารช็อกโลกพี่น้อง ว่ากุมารช็อกโลกสิให้ตัวใด ธูปอธิษฐานของแม่แพรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ส่วนปู่นาคแล้ว ปล่อยตัวใดพี่น้องก็สิเห็นสิฮู้กันแล้ว เพราะว่าปู่นาคปล่อยต่องวดไปเลย ปล่อยต่องวดไปได้แก่เลข 17 กับ 74 พี่น้อง แต่ว่าเลขธูปกุมารสิได้ตัวใด ให้พี่น้องป้องปายตัวใดไปรับชมรับฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้อยๆ ของทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะ คนติดตามบ่หลาย แต่ก็มากด้วยน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเบิ่งพิธีเลี้ยงน้องกุมารช็อกโลก กุมารชัชชัย อยู่ที่สำนักอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบครับพี่น้อง งวดนี้เนี่ยลูกไปเหยียบไปเลยไปกองสลาก เขาสิล็อกสิเลิกอิหยังก็ซ่างให้บ่ออกเลขลูกเด้อ มื้อนี้พ่อนี่ละได้นำเค้กได้ซ้ำนี่ละก็ได้ ก็ยังดีก็ยังบ่ได้ คันลูกบ่ปัดแซ่ให้นะมันพ่อตายแท้ๆ เนี่ย ให้มันออก 17 กับ 74 คือเก่านั่นล่ะลูกเด้อ 17 ล่าง 74 บนจังซี่ก็ได้นะลูกเด้อ ให้ออกมาลูก ให้ออกมา ให้ออกมาให้ถืก ให้คนทั้งโลกได้ซาอีก ลูกชัชชัยนั่นน่ะ 10 บ้านซา ห้าบ้านลือตัว 17 งวดสิมาเนี่ย กับ 74 นะลูกเด้อ 17 17 ไปอย่าไปออก 17 ให้ออก 17 ล่างเหมือนเดิมลูก เอาให้ชื่อเสียงดังก้อง การออก 17 ล่างกับ 74 เนี่ย 74 บนหรือ 74 ล่างยังกะซ่าง พ่อสิลงไปเองดอกบัดเนี่ย พ่อสิลงไปเอง พ่อสิลงไปเอง พ่อสิซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ มันสิออกบนออกล่าง พ่อก็สิลงไปคือเก่า ให้ลูกก็กินอิ่มหนำสำราญแล้วก็ไปล็อกเลขไว้เด้อลูกเด้อ เอาจับตัวใดไว้ก็ซ่างให้ลูกไปเอาออกเลย ให้มันมี 17 ล่าง 74 บนสิก็ได้นะลูกเด้อ หรือ 74 ล่าง 17 บนนั่นสิก็ได้ลูก เอากินให้อิ่มนะลูกเด้อ กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม ทั้งพี่พ่อกะกำลังสิฉลองกันลูกเอ้ย
ตัวที่สามมายัง
มึงทุบกัน17ได้เท่า117อยู่นี่ ยังอีกตัวหนึ่งยังอีกตัวหนึ่ง เอาให้เป็นเลข4นะลูกเด้อ ตัวสุดท้ายนี่ให้เป็นเลข4ไอ FC ได้ เงินได้ค้ำกันลูกซื้อเสียงพ่อกับแม่สิได้มาลูกเอ้ย ลูกเต้าละหลางลูกจังไหนลูกผู้หูทองตาทิพตาไกลก็ได้ ความตั้งใจวันนึงกับมันออก74ล่างนี่ว้ายมาในกำไรแขนงามๆเลยลูกเอ้ย งวดนี้ลูกไปให้ได้17ล่าง74บนก็ได้นะลูกเด้อ หรือ74ล่าง17บนก็ได้ลูกนะลูกก็สิได้กินข้าวต้มนมหวานหลายกว่าเก่าบัดได้งวดประจำวันที่1กรกฎาคม 2566เด้อลูกเด้อ เลข2ตัวล่างให้เป็น17หรือ74จังซี่ก็ได้ลูกเด้อ หรือ17บน74บนจังซี่ก็ได้ลูกเด้อเอาลงมาลูกเอาให้ลงมาให้ลงมาให้ลงมาให้เฮงมันๆให้ลูกให้หลานให้พี่น้อง FC ของเขาทั้งหลายให้ได้โชคได้ลาภได้มาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคปล่อยต่องวดปู่นาคปล่อยต่องวดพี่น้อง นะปล่อย17กับ74ตัวเก่าพี่น้องปล่อย17กับ74ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮา ไปพิจารณาเอา ปู่นาคได้เลขน้ำน้องกุมารชัดชัย74แม่นสิบ่ออกล่าง แต่ว่าปู่นาคก็ได้โชคได้ลาภจากลูก คือได้874พี่น้องได้10ใบ ได้10ใบได้10ใบได้เงิน40,000ได้เงิน40,000มาซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกให้เต้า ส่งไปให้ลูกให้เต้าไปทำบุญมงานโมนีเนี่ยหลายที่วันจันทร์นี่ก็สิได้ไปจังหวัดสกลนครอีก ได้ไปทำบุญกับลูกพ่อเพ่งอีก นะพ่อก็ค่อยแจกจ่ายบุญกุศลให้แพ่คนลูกคนเต้าลูกเต้าก็อำนาจบุญญาบารมีเด้อไปกองสลากให้พ่อวันที่1กรกฎาคมเนี่ย ให้ออกมา17ล่าง47บนจังซี่ก็ได้เลยลูกเด้อพอล็อกไปจังซี่พอสิน้ำเลขลูกซ้ายตัวเก้าเนี่ย74เนี่ย จนมันออก74เนี่ยกับ17เนี่ยงวดต่อมาเนี่ยพอสิว่าสิแล้วลูกเด้อ ตัวที่3เป็นนี่อย่างเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยตัวที่3บักลาให้มาแล้ว17พี่น้อง บักลาให้มาแล้ว17ตัวที่3ยังบ่ชัดบ่แจ้งพี่น้อง ตัวที่3ยังบ่ชัดบ่แจ้ง พี่น้องป้องปายเบิ่งน้ำกันดีๆนะพี่น้องนะ พี่น้องป้องปายเบิ่งน้ำกันดีๆพี่น้องมื้อนี้แม่แพ้กับอาจารย์พยัคฆ์ได้นำเค้ก ครับที่จตุปัจจัยจากลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่มีโชคดีทั้งหลายนั่นละ น้ำน้องกุมารชัดชัยได้ไปซื้อเค้กให้ลูกให้เต้า ไปซื้อเค้กให้ลูกให้เต้าปู่นาคบอกว่าจะก่อน เค้กพิซซ่าเนี่ยอีหยังเนี่ยหลายอย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะถึงกับต้มนมด้วยนั่นละให้น้องกุมารชัดชัยและกุมารต่างๆอย่างนี้แต่ตัวตั้งตัวตีคือชัดชัยนะ เลขตัวที่3เป็นเลขอย่างนั้นนี่เนาะ พี่น้องป้องปายเห็นบ่ เลข 0 หรือเลข 8
เลข 9
โอ้ เป็นเลข 9 พี่น้อง เป็น 179 นะพี่น้องเด้อ 971 เอา 179 971 พี่น้อง ไปพิจารณาเอา
แตกพร้อม
ฮะ
ธูปแตกพร้อม
ธูปแตกพร้อม ธูปแตกพร้อมพี่น้อง แตกสามตัว ไปหาซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้ก่อนเด้อ ปู่นาคปล่อยต่องวด งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 971 917 179 อยู่ในสามตัวนี่แหละ แต่ว่าปู่นาคเน้นหนัก 17 ล่างเหมือนเดิมพี่น้อง 17 ล่างกับ 74 เหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อ 17 ล่างกับ 74 เหมือนเดิม ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเขาไปพิจารณาญาณในการรับชมและรับฟังนั้นนะพี่น้องเด้อ เอา สำหรับสุดท้ายแล้ว ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ยังบ่ทันได้อยู่พี่น้อง <coughs> สรุปเลขให้พี่น้องเด้อ เลขปู่นาคมักหั้นได้แก่เลข 17 กับ 74 ยังตามต่อ แต่ว่าเลขน้องกุมารชัชชัยนั่นได้แก่ 179 พี่น้อง หรือพี่น้องสิไปสลับสับวางเอา 917 จังซี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เห็นว่า น้องกุมารชัชชัยกุมารช็อกโลกเนี่ย งวดเนี่ยแม่แพรกับอาจารย์พยัคฆ์ได้ไปซื้อพิซซ่าเนาะพี่น้องเนาะ พิซซ่ามาถวายน้องกุมาร และก็ได้จุดธูปอธิษฐาน ซึ่งเลขธูปอธิษฐานนั่นแตกพี่น้องได้ 179 พี่น้อง แต่ว่าปู่นาคมักหลายคือก็คือ 17 74 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่ม 79 นำมันๆ นะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮามีโชคมีชัย ถูกหวยรวยเงินทอง เฮ็ดหยังทำหยังก็ร่ำๆ รวยๆ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี ให้พี่น้องป้องปายเฮาทั้งหลาย เดินทางแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องโชคโชคหมาน ปู่นาคปล่อยต่องวด จากเลขกุมารชัชชัยกุมารช็อกโลก ได้แก่เลข 17 74 79 917 เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องป้องปายไปพิจารณาญาณรับชมเอาพี่น้องเนาะ เอา สำหรับสุดท้ายแล้ว ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สบายดี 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 เบิดเบิดเลยพี่น้องเด้อ เฮงเฮงหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยพี่น้อง เฮงเฮงหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยพี่น้องเด้อ